เสียงของเกลียวคลื่นกระทบหาด กับเสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นลงในป่าไผ่นั้น ช่างไม่ต่างอะไรกันเลยนะขอรับ
<laughs> คาซึฮะ ฉันหวังว่านายไม่คิดว่าที่ฉันเสี่ยงรับนายขึ้นเรือมา เพื่อฟังนายรำพึงรำพันหรอกนะ
ข้ารู้แล้ว แต่แสงจันทร์แบบนี้เราไม่ควรพลาด ก่อนจะมีสงครามใหญ่ เฮ้ย ถ้ามีสาเกสักขวดจะดีขนาดไหนกันนะ
นายพูดว่าสงครามใหญ่เหรอ?
ขอรับ กลิ่นสายลมในตอนนี้ เหมือนกับสายลมในคืนนั้น กลิ่นของอันตรายยังไงล่ะขอรับ
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย อีกนิดเดียวข้าจะถึงท่าเรือแล้ว สลัดพวกเจ้าไม่พ้นสินะ
ด้วยคำสั่งล่า vision จงส่ง vision ของแกมาซะ
ถ้าปล่อยให้ข้าน้อยผ่านไปเฉยๆ ก็ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วแท้ๆ
ฮะ ใบเมเปิล
นายหญิง เราลดใบเรือลงเถอะขอรับ พายุกำลังจะมา